มีข่าวได้ทุกวันจริงๆนะคะสำหรับประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ค่ะล่าสุดก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลอีกแล้วนะคะเมื่อตัวเขาเองไปทำเจ้าชู้ใส่นักข่าวสาวติดตามได้จากคุณสถาปัตย์เลยค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามเรื่องราวชวนปวดหัวของประธานาธิบดีสหรัฐนั้นไปดูเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นในอิรักนะครับ หลังจากที่กลุ่ม IS นั้นยึดเมืองโมซุลและประกาศตั้งรัฐอิสลามนาน 3 ปี ล่าสุดอิรักก็สามารถยึดคืนเมืองนี้จากกลุ่ม IS ได้สำเร็จ และกำลังไล่ล่านักรบที่ยังคงหลงเหลืออยู่ครับ นายกรัฐมนตรีไฮเดอร์อัลอาบาดีของอิรักได้ประกาศการสิ้นสุดรัฐคอลิฟะของกลุ่ม IS ในเมืองโมซุล เมืองใหญ่อันดับ 2 ของอิรักและเมืองใหญ่ที่สุดที่อยู่ภายใต้การยึดครองของ IS หลังจากกองทัพอิรักสามารถยึดมัสยิดอัลนูรี และหอคอยอัลฮัตบาคืนมาได้ ซึ่งนับเป็นชัยชนะในเชิงสัญลักษณ์ หลังจากกลุ่ม IS เหิมเกริมเป็นภัยคุกคามโลกมานานถึง 3 ปีครับ อาบูบักอัลแบกดาดีได้นำนักรบยีฮัดราว 800 คน ใช้มัสยิดอัลนูรีเป็นสถานที่ประกาศตั้งรัฐคอลิฟะเหนือดินแดนคร่อมอิรักและซีเรีย เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2557 ซึ่งเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกและครั้งเดียวของเขาครับยังมีนักรบ IS ที่หลบหนีอยู่ตามตรอกซอกซอย ซึ่งหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายของอิรักกำลังไล่ล่าตัวด้วยการค้นบ้านทุกหลังและห้องทุกห้องเป็นพื้นที่ 2.6 ตารางกิโลเมตรนะครับนอกจากนี้ยังพบกองขนจำนวนมากที่ชาวบ้านบอกว่าพวก IS โกนหนวดเคราก่อนหลบหนีไป ส่วนบนถนนก็มีศพของนักรบ IS ถูกทิ้งให้เน่าอยู่เป็นจำนวนมากครับ พันเอกไรอันดิลลอนแห่งกองทัพสหรัฐและโฆษกของกองกำลังพันธมิตรต่างชาติในอิรักแถลงนะครับว่าการปลดปล่อยเมืองโมซุลจากการควบคุมของ IS จะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าส่วนการยึดคืนเมืองโดยสมบูรณ์จะประกาศโดยรัฐบาลอิรักครับ